กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเสนอ พี่หมอหญิงขอแชร์ ตอน มะเร็งปอด รอด้วย จะไปไหนแล้ว รอด้วยสิ น้าเป็นใครครับ
ฉันน่ะเหรอ ฉันคือมะเร็งปอด มะเร็งที่คนทั่วโลกป่วยและเสียชีวิตมากที่สุด ว่าแต่พวกนายไม่กลัวฉันนั้นเหรอฮะ
ก็น้าไม่เห็นน่ากลัวเลย ตัวนิดเดียวเอง
<laughs> ตัวนิดเดียวงั้นเหรอ ฉันคือมะเร็งที่คนทั่วโลกป่วยและเสียชีวิต
ท่อนนั้นน่ะน้าพูดไปแล้วครับ
อ้าวเหรอ งั้นเอาใหม่ ฉันคือมะเร็งที่สร้างผู้ป่วยรายใหม่ถึงวันละ สี่สิบเจ็ด คน หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง คนต่อปี แบ่งเป็นผู้ชายเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบหก คน ผู้หญิง หกพันสี่ร้อยห้าสิบหก คน และเป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตวันละ สี่สิบ คน หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสี่ คนต่อปี แบ่งเป็นผู้ชาย เก้าพันเก้าสิบเอ็ด คน และผู้หญิงถึง ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คนเลย <laughs> เป็นไงล่ะ อ้าว นี่ยังไม่กลัวอีกเหรอเนี่ย
มะเร็งคืออะไรครับ
นี่
หยุดนะมะเร็งปอด
เฮ้ย พี่หมอมา
เด็กๆไม่รู้หรอกค่ะว่ามะเร็งคืออะไร เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องให้ความรู้และคิดถึงคนอื่นให้มากๆ เพราะมะเร็งปอดมีปัจจัยเสี่ยงจากการสัมผัสสารก่อมะเร็ง เช่น แร่ใยหินก๊าซเรดอน รังสี ควันธูป ควันจากท่อไอเสีย และมลภาวะทางอากาศ และที่สำคัญคือความเสี่ยงจากการสูบและรับควันบุหรี่ นั่นแปลว่า คุณกำลังทำให้ตัวเองและเด็กๆเหล่านี้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งปอด
สวัสดีครับพี่หมอ เอ่อ ขอ ขอ ขอโทษนะครับ ผมไม่ทันได้คิด
ไปวิ่งเล่นกันต่อได้เลยจ้ะเด็กๆ คุณเองก็ด้วย อย่าลืมไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะ เพราะสัญญาณเตือนของโรคมะเร็งปอดคือการไอเรื้อรัง ไอมีเสมหะปนเลือด หายใจลำบาก มีเสียงหวีด ปอดติดเชื้อบ่อยหรือเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียเป็นประจำ
รู้ไปก็รักษาไม่ได้ไม่ใช่หรอครับพี่หมอ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวนี้เรามีแนวทางการรักษาหลายแนว ทั้งการผ่าตัด การฉายรังสี การรักษาแบบเฉพาะทาง และการให้สารเคมีบำบัด ยังไงก็ตาม เราควรไปตรวจเช็คร่างกายบ่อยๆนะคะ
งั้นตอนนี้ผมตรวจได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เพราะมะเร็งรู้เร็วรักษาทัน ป้องกันได้